วันนี้เตรียมตัวจะไปว่ายน้ำแล้วนะคะ จะลงแม่น้ำแล้วค่ะ วันนี้อากาศดี2 วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักมากเลยค่ะ วันนี้อากาศเริ่มแจ่มใสขึ้นแล้วนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลงไปแม่น้ำแล้วค่ะ สบายๆนะคะ จะลงแม่น้ำแล้วค่ะ ค่ะ เตรียมตัวไปแล้วค่ะเพราะว่าอากาศดีมาก แดดเจิดจ้า ออกจะร้อนซะด้วยซ้ำค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้สบายๆโอ้โหร้อนมากเลยเนี่ยเหงื่อออกเลยนะ ร้อนมากค่ะ เราอยู่บ้านของเราอย่างนี้นะคะ แม่น้ำนี่ก็ ไหลเอื่อยตลอดเวลานะคะ บางทีก็ไหลเชี่ยว วันนี้ยังไม่ได้ไปดูเลยค่ะ แม่น้ำ ไม่รู้ว่าน้ำขึ้นหรือน้ำลงนะ เดี๋ยวน้ำขึ้นเราก็โอเคแล้วก็เล่นน้ำลงเราก็เล่นได้ค่ะ เพราะว่าน้ำนี่มันจะไหลตลอดเวลาเลยนะคะ ชีวิตของอ้อยนะ สบายๆค่ะ สุขสดใส ยามว่างก็อย่างเงี้ยค่ะ <coughs> เมื่อเช้านี้ดูดวงไป3 คนค่ะ มีความสุข รอดตายไปแล้วค่ะ1เหลือทำบุญ2ซื้ออาหารนะคะ ก็ ไม่ชีวิตดำรงไป ด้วยดี สบายๆค่ะ เมียวเมียว ชีวิตแบบสบายๆนะคะ จ้ะ โอเค ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้กับทุกคนทุกคนค่ะ <laughs> วันนี้ก็เชลฟี่ก่อนจะออกไปนะคะที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ก่อนออกไปก็ เชลฟี่ที่บ้านซะหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะมีความสุขค่ะ ชีวิต ทำงานแล้วก็ ทิ้งตัวเองให้ว่างนะคะ ยิ้มให้กับตัวเองเสมอ นะคะ นะ นี่ตัวอะไรเอ่ย <laughs> ปีหมาไว้เฝ้าบ้านนะคะเนี่ยค่ะดูสิ โอ้ <laughs> น่ารักไหมคะ ค่ะ ว่างๆแล้วก็ สูดลมหายใจให้ยาวๆค่ะให้สดชื่นนะคะ เพราะว่ายิ้มรับกับวันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เมื่อ2 วันนี้ฝนตกหนักมากค่ะตอนเช้าก็ตกคือเขาเรียกว่าฝนพรำนะคะทั้งวันเลย มาวันนี้ก็เมฆหมอกก็ลอยไปหมดแล้วค่ะแสงแดดก็เจิดจ้า สดใสค่ะแล้วก็มองดูว่า เราควรจะเหลือเวลาที่มีอยู่ยังไม่ค่ำเนี่ยจะไปไหน จริงๆแล้วจะขับรถไปที่ลาดย่านะคะ ไปก็ ประมาณ 5-6 กิโล แต่ก็ขี้เกียจไปค่ะ จะว่าไกลมันไม่ไกลหรอกค่ะ แต่มันขี้เกียจไปยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ก็ไปแค่ตรงนี้ท่าน้ำหนองบัวก็แล้วกันนะคะ ที่เรายังใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้อยู่ นะท่าน้ำนี้ก็ดีที่สุดแล้วค่ะนะ ไปไม่ไกลแล้วก็ไม่อันตรายนะคะ ตัวเราเราคิดว่าถ้าหากว่าตัวเราไปไหนมาไหนแล้วอันตรายนะคะ ไปไม่มีเพื่อน เพื่อนก็ไม่ว่าง แล้วเราจะขับรถไปคนเดียว ไปในที่เปลี่ยวๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นริมน้ำที่เปลี่ยวหน่อย มีร้านอาหาร แต่ว่าก็ห่างไกลออกไปอีกแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราไปเชลฟี่คนเดียว มันไม่อุ่นนะคะ ไปเชลฟี่คนเดียวอะทำได้ค่ะ แต่อันตรายนะ เราคิดว่าเราเป็นผู้หญิง แล้วก็คนอื่นเขาจะคิดยังไงบ้าง ในขณะที่เรานุ่งชุดว่ายน้ำเขาคงคิดว่าเราอ้อล้อ แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ การนุ่งชุดว่ายน้ำที่เชลฟี่เนี่ยนะ พี่จะลงไปใน YouTube นะคะ ทำคือนี่คือการทำงานของพี่นะ พี่ก็จะมี character แบบนี้ค่ะ ซึ่งคนอื่นเขาทำลง YouTube ทำอาหารนะทำอาหารการกิน แต่พี่อ้อยไม่ได้ทำค่ะ ก็อยากจะเชลฟี่ใน การที่ว่าเราลงว่ายน้ำจะดีกว่านะคะ จะมีความสุขนะ มีความสุขมากค่ะ ใช้วารีบำบัดนะคะ มีความสุขมากกว่าค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะทำไปเรื่อยๆมีใครชื่นชมเราก็กดสครับนะคะ กด ไลค์กดแชร์นะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามบ้างค่ะนะคะ ไม่ใช่ดูเฉยๆนะ กดชอบค่ะ แล้วพี่ก็จะมีคลิปแบบนี้มาให้ดูเรื่อยๆนะคะ พี่อ้อยก็อยากจะทำอะไรที่มันคิดว่าทำได้ก็ทำไปเถอะ อย่าไปซีเรียสกับมัน นะ ซีเรียสไปทำไมกัน อายุเรามากขนาดนี้แล้วเรายังก็ทำแบบนี้ก็ทำไปเถอะ ใครถนัดแบบไหนก็ทำไปนะคะสำหรับพี่อ้อยก็ถนัดแบบนี้ค่ะนะ ง่ายๆสบายๆ ไร้กังวลนะคะ <laughs> แค่นี้ค่ะนะคะ